การจัดการการซื้ออยู่ซื้อกินของพี่น้องเป็นแนวใดครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปซื้อของสดเข้าตู้เย็นพวกหมูพวกไก่ จำพวกเนื้อสัตว์ต่างต่างครับผม การซื้อของสดในสรรพสินค้าใหญ่ใหญ่มันก็สิราคาถูกแล้วก็ได้ของที่ดีกว่าตามท้องตลาดทั่วไปครับ ของทั้งเบิดที่ซื้อมามื้อนี้ก็ราคาบ่ถึงพันครับ สามารถกินได้สองคนถึงครึ่งเดือนหรืออาจจะเป็นเดือนกว่ากว่าก็ได้ครับ แต่ก็เป็นสำหรับคนที่มักเฮ็ดแนวกินอยู่ประจำเด้อครับ แต่ว่าคันคนบ่มักเฮ็ดแนวกินหรือโดนโดนเฮ็ดเทื่อก็แนะนำเป็นตลาดสดก็ได้ครับ แต่สำหรับผมแล้วผมเฮ็ดแนวกินอยู่ทุกมื้อครับ ของเหล่านี้ถึงจำเป็นที่ต้องซื้อใส่ตู้เย็นเป็นประจำครับ ถ้าเป็นจำพวกปีกไก่เราก็สิซื้อมานี่ครับ ปีกเต็มเลยครับ แล้วก็นำมาหั่นครึ่ง เราก็จะได้เป็นสองส่วนหรือปลายปีกกับน่องปีกบนนะครับ เอาไว้ได้เฮ็ดหลายเมนูเลยครับผม ถ้าเป็นพวกน่องไก่เราก็สิซื้อน่องไก่เต็มแล้วก็มาหั่นครึ่ง เราสิได้เป็นสะโพกไก่แล้วก็น่องไก่ได้เป็นสองส่วนอีกแล้วครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเป็ดหรือเป็นเศษเป็ดนะฮะ เราก็สิซื้อมาไว้ บางเทื่อก็เป็นเป็ดบด เราก็จะซื้อมาไว้ท่าลาบ ท่าผัดกะเพราแหน่ กินได้หลายเมนูครับ ถ้าเป็นจำพวกเนื้อหมูเราก็สิเบิ่งราคาว่าอันใดอยู่ในเกณฑ์ที่เราประหยัดได้ที่สุด อันนี้ก็ซื้อมาเกือบสามโลครับ เราก็สิมาหั่นแบ่ง อันนี้สิเฮ็ดไว้เป็นชิ้นไว้ท่าย่าง แล้วก็อีกหลายเมนูครับ ต่อมาเราก็สิหั่นเป็นชิ้นน้อยน้อยไว้ท่าผัด ไว้ท่าแกง ไว้ท่าอ่อม ได้เบิดเลยครับ หรืออยากกินหมูบดเราก็นำไปปั่นหรือฟักอีกก็ได้ครับ ส่ำนี้เราก็ได้หมูบดมาเพิ่มอีกแล้วครับ เราจะแพ็กแบบพอดีเพื่อกินสองคนให้มันอิ่มพอดีครับ หรืออาจสิใส่เป็นสองถุงก็ได้ครับ การคำนวณเราเฮ็ดกินอยู่ทุกมื้อล่ะครับ เราจะรู้ว่าเราเฮ็ดได้ส่ำใดครับ แล้วเราก็นำมาจัดเรียงเป็นหมวดหมู่ แยกไว้ในช่องฟรีซ เวลาจับเวลาใช้เวลาเอาไปแช่ มันก็สิได้ง่ายต่อการทำอาหารเลยครับ ส่วนเรื่องพวกผักเราแวะซื้ออยู่ตลาดห้าบาท สิบบาท หรือยี่สิบบาทก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าเมนูเราสิใส่แบบใด เราสิกินแบบใดครับ เราจะปรึกษากันเองเลยครับ